วาย อะไรนี่ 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 กินไม่ได้ลูก กินไม่ได้
สวัสดีค่ะทุกคน วันเนี้ยฝนตกหนักมาก นึกว่าจะไม่ได้พากย์เสียงซะแล้ว วันเนี้ยอาตุงตุงน้อยอาบน้ำด้วยแชมพูขวดนี้เลยทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมว่าใครซื้อมาให้อาตุงตุงน้อย ถ้าหากว่าใครดูคลิปบ่อยๆ ก็คงจะพอเดาได้ คนที่ส่งมาให้อาตุงตุงน้อยก็คือคุณแม่สมาย คุณแม่ท่านเลือกสูตรอ่อนโยน ไม่แพ้ กลิ่นหอม และที่สำคัญมีฟองแต่ล้างออกง่าย ไม่คันไม่แพ้ สระได้บ่อยตามต้องการ ใช้ได้ทั้งลูกสุนัขและสุนัขโตเลยนะ ใช้ได้ทั้งน้องหมาและน้องแมว แต่น้องตุงตุงก็อยากจะใช้ด้วย ดูทุกคน ฟองเต็มตัว เหมือนตุงตุงกำลังเข้าร้านอัดฉีดรถยังไงไม่รู้ ปกติแล้วถ้าเป็นหน้าร้อนตุงตุงจะอาบน้ำวันละไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง แต่ช่วงเนี้ยเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว อาบน้ำวันละ 1-2 ครั้งก็พอ เพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาวเย็น วันเนี้ยอาตุงตุงน้อยอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆ ส่งกลิ่นหอมๆ เพราะว่าตุงตุงจะไปเปิดไลฟ์ผลไม้ออนไลน์ที่บ้านของคุณตาพลายแก้ว กับพี่พังปุยที่บ้านของแม่ควานฝน อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วครับ วันเนี้ยพ่อพาเดินไปครับผม เพราะว่าตุงตุงขี่ซาเล้งไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ตุงตุงตัวใหญ่ขึ้นมาก อ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ อ๋อ แล้วตุงตุงก็มีคลิปความน่ารักน่ารักระหว่างทางให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ได้ดูด้วยนะ แต่ต้องรอติดตามชมคลิปถัดไปนะทุกคน ส่วนคลิปเนี้ยอาตุงตุงน้อยน่าสงสารมาก แต่งตัวไปอย่างหล่อ แต่ว่าฟ้าฝนไม่ค่อยใจดีกับตุงตุงสักเท่าไหร่ เพิ่งเปิดร้านไปยังไม่ถึง 30 นาที ฝนตกหนักมาก แต่ก็ยังโชคดีที่มีแม่แม่ FC ท่านใจดีป้อนมาสองตะกร้า แต่ตุงตุงก็ต้องปิดไลฟ์อย่างเร่งด่วน เพราะว่าฟ้าร้องหนักมาก ฟ้าร้องหนักไม่แพ้ฝนตกหนักเลยทุกคน หลังจากที่ฝนฟ้าซาลงมา พวกเราก็พาอาตุงตุงน้อยเปิดร้านเป็นรอบที่สอง ผลปรากฏว่ามีแม่แม่ FC ท่านใจดีอุดหนุนร้านผลไม้ของอาตุงตุงน้อย พี่พังปุยและคุณตาพลายแก้ว วันเนี้ยก็เลยมีกระตังมาหยอดกระปุกเพิ่ม และที่สำคัญคุณแม่สมายท่านก็ยังโอนคะแนนมาไว้ให้อาตุงตุงหยอดออมสิน ท่านโอนมาหลายวันแล้วนะทุกคน งั้นเราขออนุญาตหยอดวันนี้พร้อมกันเลยแล้วกัน พวกเราต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่สมาย และคุณแม่ทุกๆ ท่านที่รักและเอ็นดูอาตุงตุงน้อย คอยซัพพอร์ตอาตุงตุงน้อยและพวกเราในทุกๆ ทาง ขอให้คุณแม่สมายและคุณแม่คุณพ่อ FC ทุกๆ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต สาธุ